พอแล้วไอ้หนูขอพี่
ไม่ไม่ใช่แค่น้องติดลมแล้วทีเนี้ย
อะไร
กูติดลมด้วยเลย โอ้โหกำลังคาถามา เลยอ่ะอย่าไปอย่าไปแก่มาไว้รอบหน้า
เอา เออก่อนจะไปช่วงต่อไป
ครับผม
อ่ะอ่ะขอขอเพลง อะไรนะอ่านอ่านแม่อะไร
อ๋อขอเพลงให้แม่ดิ
อ๋อ อ๋อ
ขอเพลงที่เกี่ยวกับคุณแม่ให้แม่ แล้วเราก็นะ เราชอบไงเราก็เป็นคนชอบคนรักครอบครัวด้วย ดูเนี่ยเขาก็ดูคอนเสิร์ตมีนตรา อินทิราก็ยัง ขอเพลงที่เกี่ยวกับแม่ ด้วยนะคะก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตจัดให้เขาสักหนึ่งท่อนก็แล้วกันเนาะนะตรงนี้ มอบให้คุณพี่สุดน่ารัก คนนี้ สำหรับบทเพลงแม่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อะไร
เขาขอเพลงอะไรมา เขาขอเพลงอะไรมา
อารมณ์เสียเลยเนี่ยชอบชอบ shot feel ชอบเบรกคนอื่น นี่คุณพี่รู้ไหมคะ
อ่ะ
เดี๋ยวนี้คนนั้นอะมือคีย์บอร์ดอะเขาเป็นไวรัลใน TikTok
อืม
แล้วเขาชอบเบรกชอบ shot feel โชว์คนอื่นมากเลยคุณพี่โมโหเลยเนี่ยอารมณ์เสียเลย
ไม่ใช่เบรก
เนี่ยเขาขอแม่ห้างกำลังร้องให้เขาเขากำลังเต้นกำลังอะไรเลยกำลังสนุกสนานเลยคุณมาเบรกทำไมล่ะครับเนี่ย
อ่ะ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  ไม่ใช่เพลงแม่ห้างมันเป็นภาษาอีสานไง แล้วคุณน้องก็ร้องภาษาอินเตอร์เดียสำเแล้วคนผู้ฟังเขาจะฟังคุณร้องรู้เรื่องเหรอครับ
โอ้โห เราก็อยากจัดให้คุณทุกเพลงนั่นแหละแต่ว่าเราพอดีกว่าเราไปเหนื่อยที่ร้องเพลงดีกว่าอย่ามาเหนื่อยเสียงเพลงเลยค่ะ โอ้โหนับวันยิ่งเล่นใหญ่ขึ้นไปทุกวันแล้วเออไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปขอพี่คุณพี่เขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาก่อนเดี๋ยวรอบหน้า
เออไม่
นี่อยากจัดให้แต่ว่ายังไม่ทันจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์เขาเลยนะคะ เอาทีนี้
ฮะ
ตายแล้วโอ้ที่ได้คำตอบใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปขออนุญาตขอบคุณทางคณะผู้จัดงานนี้ก่อน
เดี๋ยว ขออนุญาตอ่านเพื่อความชัวร์นะคะจะได้ไม่ตกหล่นคุณพี่ได้เลยค่ะเป็นตัวแทนตัวแทน
ขออนุญาตขอบคุณนะครับหลวงพ่อพระครูเกษมสาธุวัฒน์นะครับเจ้าคณะตำบลบางช้างเจ้าอาวาสวัดปรีดารามและคณะกรรมการวัดทุกท่านนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับผม อ้าวไม่ตบมือหน่อยเหรอครับ อ๋อพี่รู้แล้ว <laughs> ทำอะไรลูก
จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้ ไปหลง เสน่ห์ทั้งหนุ่มใหญ่หนุ่มเล็ก ทั้งพระเอกลิเก ทั้งพ่อค้า หาเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ เฮ้ย
อะไรอะตับพลาสติกไง
อะไรเนี่ย
ที่มันร้องเพลงคาถามหานิยมได้
ไอ้ไก่โอ๊กนะ
เป็นคุณร้อง
ลองดูให้เขาหน่อยนะเมื่อกี้ลอง โทษทีนะ
อะไรครับ
เสียเวลาเวลาเขาดูโชว์เขาตั้งใจดูโชว์นะเขามาน่ะ
เออ
อ้าวเอาคืนไป อ้าวเอาละค่ะทุกคนค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เดินทางมาเจอเจอกันในวันนี้นะคะวันนี้บอกเลยถ้ามีเวลายาวๆก็น่าจะอยู่ได้ถึงตีสี่เลยนะวันนี้ก่อนที่จะพาทุกท่านนะคะเดินทางไปถึง